เรื่องนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นจริงในสังคมบ้านเราค่ะเป็นปฏิบัติการของตำรวจปคม.ซ้อนแผนบุกจับแม่เล้าวัยใสอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นบุกจับคาโรงแรมย่านรามอินทราเลยนะคะหลังจากที่เธอคนนี้ผันตัวเองตั้งกลุ่มไลน์รับงานเอ็นแล้วก็รับงาน VIP ไปค้าประเวณีค่ะ ตำรวจปคม.หรือว่าตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์จับกุมนางสาวชัญญาอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นหลังตำรวจซ้อนแผนล่อซื้อบริการทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีและ 18 ปีที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านรามอินทราก่อนหน้านั้นชุดจับกลุ่มนะคะทราบว่าแม่เล้าวัยใสรายนี้ตั้งกลุ่มไลน์เพื่อรับงานชงเหล้าบวก VIP หรือที่เรียกกันในวงการสายปาร์ตี้ว่ารับงาน N งาน V นั่นเองคุณผู้ชมตำรวจจึงรวบรวมหลักฐานก่อนที่จะวางแผนล่อซื้อแล้วก็นัดหมายกันที่โรงแรมค่ะจนสามารถช่วยเหลือเด็กอายุ 14 ถึง 16 ไว้ได้จำนวน 4 คนแล้วก็นำเข้าสู่การคัดกรองเหยื่อค้ามนุษย์ จากการสอบสวนแม่เล้าวัยใสรายนี้เจ้าตัวให้การบอกว่าตนเองเป็นคนจัดหาเด็กทั้ง 4 คนจริงจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่อาชีพนี้เพราะว่าเคยรับงานเอ็นมาก่อนจึงพอรู้วิธีแล้วก็พอรู้ว่าช่องทางหาเงินแบบนี้ทำอย่างไรจากนั้นก็ได้ผันตัวตั้งกลุ่มไลน์เพื่อหาเด็กรับงานเอ็นบวก VIP โดยการหักหัวคิวจากเด็กๆในสังกัด เบื้องต้นแจ้งข้อหาค้ามนุษย์แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนปคม.ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อายุแค่ 18 นะครับหรืออาจจะเป็นแม่เล้าวัยใสซะแล้วนะครับถูกดำเนินคดีไป
ค่ะ